ใครที่เลี้ยงน้องหมาไว้ในบ้านจะเข้าใจ โดยเฉพาะน้องหมาขนยาวตัวใหญ่เนี่ย จะรู้ดีเลยว่าขนร่วงเยอะมาก ยิ่งช่วงผลัดขนนะนึกว่าหิมะตก ซึ่งเดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่แล้ว ไม่มีแม่บ้านดูแลเหมือนเดิม เราก็เลยต้องหาตัวช่วยให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่ายด้วย Mister Robot ตัวนี้จะเป็นรุ่น Wet and Dry นะทุกคนสามารถดูดและถูได้พร้อมกัน จะงานเล็กงานใหญ่ก็ง่าย เพราะว่าแรงดูดเขาถึง 15,000 PA จับสิ่งสกปรกและคราบฝังแน่นได้อยู่หมัดคราบน้ำพริกเผาเหนียวๆยังดูดได้ เพราะฉะนั้นหมดห่วงได้เลย ถ้าเกิดพาเด็กๆออกไปข้างนอกแล้วเขาจะเหยียบย่ำอะไรเข้ามาในบ้าน แล้วที่ชอบมากๆเลยนะสำหรับน้องหมาหรือใครที่แพ้น้ำยาถูพื้นหมดกังวลได้เลย เพราะว่าเขามีระบบสร้างน้ำยาฆ่าเชื้อแบบออร์แกนิกเป็นระบบ sterilize ทำให้บ้านสะอาดสดชื่น นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกในบ้านใหม่ที่มีแล้วชีวิตดีขึ้นมากๆ เพราะว่าเขาสามารถที่จะทำความสะอาดตัวเองได้ด้วย แบตเตอรี่ใช้งานได้นาน 40 นาที ซึ่งเราว่าก็เพียงพอแล้วนะ ไร้สายเสียงก็เบา ที่สำคัญเครื่องนี้สามารถเอียงได้ 180 องศา น้ำก็จะไม่หกเลอะเทอะอีกต่อไป เป็นอุปกรณ์ที่ซื้อมาแล้วไม่เสียดาย เครื่องเนี้ยไม่ถึงหมื่นรีบตำด่วน